สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการเฉลยข้อสอบนายสิบตำรวจสายปราบปรามปี 2557 จากสถาบันเตรียมสอบนิด้าเฮาส์ในข้อที่ 30 นะครับ ข้อนี้เป็นอสมการนะครับ ลักษณะอสมการของข้อนี้ก็คือวิธีทำคือเราจะแยกคิดเป็น 2 เคสนะครับ แล้วก็เอา 2 เคสนี้มา intersection กันนะครับ วิธีทำก็คือ เราจะแยกเป็น อันนี้คือโจทย์นะครับ เราจะแยกเป็น ฝั่งซ้ายนะครับ กับฝั่งขวา โดยเอาตัวกลางเป็นตัวแยกนะครับ แยกล่างตรงกลาง ทีนี้เราก็แก้สมการให้ได้ x ออกมาฝั่งเดียวนะครับ ตรงนี้ลบ x ย้ายไปก็เป็นบวก x ก็เป็น 3x นะครับ ตรงนี้บวก1ย้ายไปก็เป็นลบ ก็เป็นเลข2 ย้าย3มาหารนะก็ได้ว่า x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ2ส่วน3นั่นเอง เป็นช่วงของอสมการตัวหนึ่ง นะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ลบ 3x ย้ายไปก็จะเป็น ย้ายไปลบกับ x ก็จะเหลือ 2x นะครับ อันนี้ 3 ย้ายมา7ลบ3ก็เหลือ 4 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า x จะต้อง น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 นะครับ แล้วก็เราจะเอา 2 ช่วงนี้มา intersect กันนะครับ intersect ก็คือ เอาช่วงที่เหมือนกันนั่นเอง2 กับ2ส่วน3มันไหนน้อยกว่ากันนะครับ อันนี้ก็2ส่วน3ช่วงคำตอบของ2ส่วน3ก็คือน้อยกว่า2ส่วน3แต่เอาเท่ากับด้วยก็ต้องเป็นจุดดำนะครับ ส่วนเลข2ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไปทางนี้ intersect ก็คือเอาช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือช่วงนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือช่วงที่เหมือนกันทั้งหมดตรงนี้ก็คือ ตั้งแต่2ส่วน3ลงไป นะครับ ก็ตอบข้อที่2นั่นเองนะครับ